สวัสดีทักทายคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราไปงานเปิดตัวนะฮะ หูฟังไร้สายของ vivo มา vivo TWS Earphone Neo นะฮะ เรียกง่ายๆว่า vivo TWS Neo แล้วกัน ซึ่งก็คือเจ้าตัวนี้นะครับที่อยู่ในมือผมเลย ใครเป็นแฟนของ vivo เนี่ยมาหลายรุ่นจะรู้ถึงชื่อเสียงของเขาในเรื่องของชิปเสียงเนาะในสมาร์ทโฟนหลายๆรุ่นที่ผ่านมานะครับว่าชิปเสียงในที่เสียบหูฟังเนี่ยมันดีขนาดไหนนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าดีใจที่เขากระโดดเข้ามาทำตลาดเกี่ยวกับหูฟังหรือว่า หูฟัง bluetooth ไร้สายตัวนี้นะครับ แล้วก็มีความสามารถอื่นๆอีกเพียบเลยสำหรับตัวนี้ เดี๋ยววันนี้เรามาแกะกล่องง่ายๆ แล้วก็พรีวิวกันง่ายๆนี่แหละ สีที่ผมได้มาคือ Starry Blue นะครับ ซึ่งก็คือถ้ามองจากด้านหน้ามันจะเหมือนสีดำใช่ไหมนี่นะครับ นี่ก็คือสี Starry Blue ที่เขาบอกนะครับ คือดูรวมๆมันก็จะออกแบบดำๆแหละ แต่มันเป็น ดำๆที่มีการสะท้อนได้ แปลกๆ ขนาดก่อนอื่นเลยก็คือขนาดก็ไม่ได้ใหญ่มากอย่างที่เห็นนะครับไว้ในฝ่ามือ ไว้ในฝ่ามือก็ประมาณนี้ คิดว่าน่าจะพกพาง่ายนะครับสำหรับใครที่ จะหาหูฟังไว้ใช้พกพาไปฟังเพลงระหว่างการเดินทางรถไฟใต้ดินรถไฟฟ้า ขออนุญาตเทียบให้ดู อันนี้คือ vivo TWS Neo นะครับ อันนี้คือ AirPods Pro นะฮะ ตัวล่าสุด ก็จะเห็นว่าขนาดไม่ได้ต่างกันมากนะครับ นี่นะครับหูฟังสองข้างนะครับ ก็เสียบอยู่ดึงออกมาได้เลย ปึ้ง นี่ ก็จะเป็นสีเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้คือความเท่เหมือนกันนะฮะ ตัวเคสก็เงานะครับ มาที่หูฟัง หูฟังก็เงาเหมือนกันนะครับ สีเดียวกันสวยงามจริงๆครับ ต้องบอกเลยว่าใครได้ใช้เท่แน่นอนนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่ามีไฟเตือนด้วยนะครับ เวลาเปิดปิดอย่างเงี้ย ก็จะมีไฟสถานะแจ้งเตือนอยู่นะครับ ซึ่งก็น่าจะเตือนเรื่องของแบตเรื่องของการทำงานอะไรอย่างนี้ด้วย ให้ดูสีกันชัดๆอีกทีนึงนะครับ Starry Blue เนี่ย ด้านบนมันจะออกดำนะครับ แล้วก็ไล่มาจนแบบสีอ่อนลงออกเงินเงินเทาๆนะครับ เนี่ยลองหมุนให้ดูเห็นไหม คือข้างบนมันจะดำเสมอนะครับ แต่ข้างล่างเนี่ยมันจะ ออกเงินเงินสะท้อนแสงหน่อยๆนะครับ แปลกดีฮะ สีค่อนข้างแปลกเลย คือแมนเลยอ่ะ ใครใช้อันนี้คือแมนเลยนะฮะสำหรับผู้ชายน่าจะชอบกันนะครับ ส่วนตัวหูฟังเองก็ มีการไล่สีเหมือนกับ เจ้าเคสเหมือนกันนะครับ เพราะว่า เนี่ยจะเห็นว่าข้างมันจะมีสีเงินเงินอยู่เห็นไหมฮะ มันจะมีส่วนที่ดำที่สุดนะครับ ฝั่งนี้แล้วก็มีส่วนสีเงินนะครับที่ไล่เฉดไป ก็ถือว่าเป็นสีที่แปลกมากแต่ว่าหล่อมากนะครับ เป็นทั้งสองข้างเลยนี่เอามาให้ดูกัน เนี่ยมันจะเงินเงินเห็นไหม vivo TWS Neo ตัวนี้ก็มากับที่ชาร์จข้างล่างนะครับ อยู่ด้านล่างของเครื่องนะฮะ เป็น USB-C เลยนะครับ ในกล่องก็มี USB-C มาให้เส้นหนึ่งด้วยนะครับ ก็เอาไว้ชาร์จเคสหูฟังตัวนี้ได้เลยนะครับ แยกต่างหากจากสายสมาร์ทโฟน หรือว่าจะเอาสายสมาร์ทโฟนที่เป็น USB-C ชาร์จก็ได้เหมือนกัน วิธีการเชื่อมต่อนะครับกับสมาร์ทโฟนเนี่ย ผมลอง test เป็นตัว Android แล้วกัน ตัวนี้เพิ่งรีวิวไป Sony Xperia 1 Mark II นะครับ ซึ่งก็เป็น Android นั่นเอง วิธีการเนี่ยก็เปิดฝาขึ้นมาก่อนนะครับ ก็จะมีไฟขึ้น กดปุ่มตรงนี้ครับ ปุ่มนี้เลยที่ผมบอกตอนแรกค้างไว้นะครับ ค้างไว้ประมาณ 2 วิ ก็จะมีไฟสีขาวขึ้นนะครับ นี่นะครับ พอไฟสีขาวกระพริบอย่างนี้เนี่ย ก็หมายถึงว่าเจ้าตัวนี้พร้อมที่จะ connect Bluetooth แล้วนะครับ ก็แค่เข้าไปที่ Bluetooth ตามปกตินะครับ แล้วก็ หาชื่อครับ นี่ก็จะขึ้นเลยว่า vivo TWS Neo นะครับ กดปุ๊บ connect ฮะ pair เท่านี้เองครับ ก็จะ connect แล้วสำหรับ vivo TWS Neo นะครับ เรียกว่า connect ง่ายๆเลย ตรงนี้ก็จะแจ้งสถานะอยู่นะครับว่า active มีแบตเตอรี่อยู่ 73% นะครับ ก็ถือว่าการ connect นั้นไม่ยากเลยง่ายๆนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปพรีวิวง่ายๆนะครับ ก็จะมาบอกความสามารถกันคร่าวๆแล้วกันสำหรับ vivo TWS Neo ตัวนี้หูฟังไร้สายตัวล่าสุดเลยจาก vivo นะครับ อันแรกเลยที่เขาบอกเนี่ยก็คือเรื่องของความหน่วงต่ำนั่นเองนะครับ ซึ่งความหน่วงต่ำเนี่ยมีผลเพราะหลายคนถ้าเล่นเกมหรือว่าดูหนังเนี่ยแล้วใช้หูฟังที่ไม่ใช่มีสายเนี่ยเป็นแบบไร้สาย bluetooth นะครับ เสียงมันอาจจะ delay หรือว่าช้ากว่าภาพที่เราดูนั่นเอง ตัวนี้ก็บอกว่ามีความหน่วงต่ำนะครับที่ 88 millisecond นั่นเองนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าชมเชย อันต่อไปก็คือ Driver Dynamic เนี่ยขนาดถึง 14.2 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งก็น่าจะให้คุณภาพเสียงที่ดียอดเยี่ยมเลยทีเดียว เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยมีเทคโนโลยีที่ให้คุณภาพเสียงเนี่ยเท่ากับ CD Audio เลยทีเดียว ซึ่งถ้าเป็น CD Audio เนี่ยคุณภาพเสียงดีเยี่ยมมากๆนะครับ อีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ชื่อเท่ดีก็คือ Deep X นะครับ เขาบอกคุณภาพเสียงสมจริงเลยนะครับ ก็อย่างที่เราบอกกันว่าเขาเป็นเจ้าแห่งชิปเสียงมาหลายปีนะฮะ ก็เรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้เลย ก็เลยทำเทคโนโลยีนี้ออกมานะครับ โดยการใช้หลักการสร้างเสียงแบบ Deep Field ครับ คมชัดทุกย่านเสียง โดยการเพิ่มความถี่เสียงของผู้ใช้งานนะครับ ตั้งแต่คลื่นความถี่ 1,000 จนถึง 3,000 เฮิรตซ์ครับ แล้วก็สำหรับใครที่ดูหนังฟังเพลงหรือว่าคุยโทรศัพท์เนี่ย ตัวนี้มี AI ด้วย ระบบของเขาเนี่ยก็จะช่วยตัดเสียงรบกวนอัจฉริยะนะฮะ ส่วนตัว bluetooth ที่เชื่อมต่อได้รวดเร็วขนาดนี้ก็คือ bluetooth 5.2 นะครับ การควบคุมเนี่ยก็ควบคุมง่ายๆผ่านเจ้าหูฟังตัวนี้นี่แหละที่เราใส่กับหูนะครับ ซึ่งก็ใช้การสัมผัสนะครับ ก็จะปรับระดับของความดังของเสียงได้นะครับ เปลี่ยนเพลงเล่นเพลงต่อไป รับสายโทรศัพท์ก็ได้นะครับ ตัวนี้ง่ายๆเลย ส่วนอีกหนึ่งข้อมูลที่น่าทึ่งก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ เขาบอกว่าหูฟังเองรวมกับ เคสชาร์จตัวนี้เนี่ยใช้งานรวมๆแล้วได้ก็นานถึง 22.5 ชั่วโมงเลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างนานเลยสำหรับใครที่ชอบออกกำลังกายนะครับ ตัวนี้ก็มีการกันน้ำกันฝุ่นที่ IP54 ด้วยนะครับ ก็เรียกว่าตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับ ก็น่าจะป้องกัน พวกน้ำต่างๆได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ โอเคครับ เจ้าตัวนี้หูฟังไร้สายตัวแรกจาก vivo นะครับ กับ vivo TWS Earphone Neo นั่นเอง เพราะว่าน่าสนใจมากกับเจ้าแห่งชิปเสียงที่เรารู้จักกันดีนะครับ แล้วก็เชื่อมั่นมาทำหูฟังทั้งที แล้วก็ความสามารถที่พูดไปเมื่อกี้ก็เป็นส่วนหนึ่งคร่าวๆเด่นๆนะครับ ที่ผมบอกเดี๋ยวเราต้องมา test กันอีกทีว่าเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า เสียงดีจริงหรือเปล่านะครับ ครบขนาดนี้นะครับ เปิดตัวมาราคา 2,999 บาทเท่านั้น ถือว่าราคาดีมากๆนะฮะสำหรับ vivo TWS Neo นะครับ แล้วก็วางจำหน่ายวันแรกก็คือ 17 กรกฎาคมนั่นเองนะครับ ใครที่สนใจก็ลองไปหาดูได้ตามช็อปหรือว่าลองไป test เสียงกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยใครที่ยังไม่รีบก็เดี๋ยวรอดูรีวิวกันก่อนนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจซื้อ แล้วก็คุณผู้ชมมีคำถามอะไรที่อยากจะรู้เกี่ยวกับเจ้า vivo TWS Neo ตัวนี้ ลองถามมาเลยในคลิปนี้นะครับ ก่อนที่เราจะกลับมาตอบกันในคลิปรีวิวแล้วกันนะฮะ คลิปนี้ง่ายๆแล้วกันไม่ได้ถ่ายสวยงามอะไรมาก ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามได้ มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ vivo ตัวนี้นะครับ ราคาดีไหม สเปคต่างๆที่พูดมาโอเคไหมนะครับ คอมเมนต์ได้เลยทางด้านล่างนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปหน้ากับผมคิวเตมีครับ คลิปนี้ลาไปก่อนไปแล้ว สวัสดีครับ